เฮ้ยบอม ที่เขามาตีสนิทกับมึงเนี่ยเพราะเขาอยากสืบเรื่องแอปเราวะ
บิวมึงก็เวอร์อีกแล้วไอ้สัส
ไหนๆมึงก็รู้จักเขาอยู่แล้วอะ ไม่เนียนสืบเรื่องแอปเลยวะ
บ้าเหรอไม่เอา
มึงชอบกูใช่ปะ ไม่ได้ชอบ เจอกันครั้งเดียวจะชอบได้ไงวะ
แน่นะ
เออ
แต่มึงก็ทำแอปเพราะเขาไม่ใช่เหรอ
แอปกูสโลแกนนอนโรแมนติกอยู่แล้ว
หรอ
กูถามจริงนี่มันเกี่ยวกับเรื่องงานปะเนี่ย
อ่ะกลับมาเรื่องงานค่ะ
สรุปจะเอาไงดีวะ
แม่งเอ้ยเชี่ยวตายรัวๆเลย เล่นกันยังไงวะ แก้เกมหน่อยดิเฮ้ย
มันก็อ้อมหลังเข้าไปดูในฐานมันอีกวะ จะได้รู้มันทำอะไรอยู่
โหต้องส่ง spy เลยมึง
เราลองส่งคนของเราอะไปสมัครงานที่บริษัทหนูดีป่ะ จะได้รู้ความเคลื่อนไหวภายในของเขาไง
ไอเดียเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
มีไอเดียดีกว่านี้ไหมล่ะ
ไม่เอา ไม่เอาเลยไม่
จูนมึงฟังกูนะเว้ย พวกเราอะมาที่หลังเขาเท่ากับเราอะช้ากว่าเขาก้าวหนึ่ง แต่ถ้าเราได้รู้เรื่องฝั่งนู้นอะ เราก็มีโอกาสแซงเว้ย
แต่ที่มึงจะทำมันเสี่ยงเกิน
กูยอมเสี่ยงว่ะถ้ามันจะทำให้เราชนะได้อะ
แอปเหมือนกันขนาดเนี้ย ใครพลาดก็แพ้
แล้วมึงคิดจะส่งใครไป
มึงฝั่งนู้นเขารับสมัคร PR ว่ะ ถ้าฝั่งเรามีผู้หญิงโมเอะขาวเอ็กสเปคผู้อ่ะคงไปสมัครง่ายเนาะแต่ดูแถวนี้ดิ อ้าว อ้าว ผู้หญิงโมเอะ
เอกสารที่ให้ซีล็อกได้แล้วค่ะ
ขาวเอ๊ะ
สเปคผู้
แต่ถ้าน้องทำสำเร็จอะ พี่จะเพิ่มให้อีกเท่าหนึ่ง
นี่พวกพี่อำหรือเปล่าคะเนี่ย
มึงคนเดียวเว้ยที่ฝั่งนู้นไม่เคยเห็นหน้า
มึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่เคยเห็นหน้ากู
มึงเคยออกงาน present กับพวกกูไหม มึงเคยออกสื่อกับพวกกูไหม
กูเป็นเจ้าของอ่ะมึงจะให้เจ้าของมาทำงานอย่างนี้ได้ไงอ่ะไอ้บอมแม่งก็ไม่เห็นด้วย
ไม่ว่ะ
เห็นไหม
ไม่มีใครแล้วนอกจากมึงเนี่ย
อย่าลืมว่าประวัติการทำงานของหนูอะอยู่ในมือพวกพี่นะ คิดดี
ๆหนูขอโทษค่ะ หนูคงทำให้ไม่ได้จริงๆอะค่ะ
เขาก็มีตำแหน่งว่างให้กูอยู่ดีเขาก็มีดีไซเนอร์ของเขาแล้วอ่ะแต่กูไปสมัครงานอย่างอื่นกูก็ทำอะไรไม่เป็น พวกมึงสองคนเซตกูอะ กูเกลียดพวกมึงสองคน
พี่คะ หนูเปลี่ยนใจแล้วค่ะ หนูมีข้อเสนอเพิ่มอีกข้อหนึ่งค่ะ
เชิญนั่งค่ะ พอร์ตดีนี่
ขอบคุณครับ
ทำไมถึงมาสมัครงานที่เนี่ย
หนูคิดว่าการที่ได้มาฝึกงานในบริษัทสตาร์ทอัพเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ได้พัฒนา skill ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญ หนูคิดว่าหนูน่าจะทำประโยชน์ให้กับที่นี่มากกว่าบริษัทใหญ่ๆค่ะ
ช่วงก่อนที่ออกจากบริษัทเก่าอ่ะ เห็นว่าเว้นไปเป็นปีเลยนี่ ช่วงนั้นทำอะไร
ธุรกิจส่วนตัวครับ
ธุรกิจอะไร
ส่วนตัวครับ
รายได้ดีปะ
ดีครับ
แล้วออกทำไม
จริงๆผมก็ยังไม่ได้ออกจากงานหรอกครับ คือพรุ่งนี้มีเวลาว่างสัก 2-3 ชั่วโมงไหมครับเผื่อจะได้ไปฟังสัมมนาด้วยกันอาจจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียว
ไม่เป็นไรอะ ไม่อยากเป็น downline
ไหนลองวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของแอปสิครับ
อะไร
ถามยากไปปะวะ น้องก็แค่มาฝึกงานเองนะเว้ย
เฮ้ยสัตว์
เอาล่ะจำบทได้ยัง
ยังไม่ได้เลยค่ะ
อันไหนตอบสิคิดนานจัง
ทำใจสบายๆไว้นะ แล้วฟังที่พี่พูดนะ แอป Inviter เนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก
แต่ภาพลักษณ์กลับดูแข็งๆ เหมือนผู้ชายน่าเบื่อ ถ้าปรับให้เข้าถึงง่ายขึ้น อ่อนโยนมากขึ้น ก็จะเจาะกลุ่มผู้หญิงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขนาดนี้แล้วมึงจะเอาอะไรอีก
คำถามสุดท้าย
ครับ เริ่มงานพรุ่งนี้เลยได้ปะครับ
ได้เลยค่ะ